สนับสนุนโดย ท่อดี ท่อ พี วี ซี ท่อน้ำไทย คุณภาพคุ้มราคา
กลับมาพบกันช่วงสองของคนเป็นข่าวนะครับยังคงอยู่กับผมเดชาคูรัตนเวชหรือแบรนด์ภาพพระนะครับและก็แขกรับเชิญของผมคุณแชมป์ชาวรุ่งโรจน์นะครับแล้วก็ทางด้านของยอดวิชาพอบุญสิทธิ์นะครับทั้งสองคนนี้ยังอยู่กับเรานะครับผม
ครับ ครับผม
ก็ต่อเนื่องกับทางด้านของยอดวิชาสักนิดหนึ่งนะฮะ
ครับ
ก็ถึงตอนนี้ ไฟต์การชกที่แน่นอนหลังจากนี้จะเป็นใคร
ยังไม่รู้ครับ บอกบอกไม่ได้ไม่รู้เหมือนกันครับ
อ่าฮะแต่เป็นใครก็ได้หลังจากหลังจากที่บอกน้ำหนักไปแล้วร้อยสามสี่ร้อยสามห้า
ใช่ครับผม
นะฮะเห็นบอกว่าถ้าเรียกน้ำหนักเยอะเกินไปเนี่ยมันก็จะไม่มีตัวต่อยกับยอดวิชา
ใช่ครับ แต่ผม
แล้วทำไง
ผมก็ยอมต่อน้ำหนักครับผม
ก็ต้องต่อน้ำหนักเขา
ใช่ครับ
แล้วก็ต้องลดไปอีกไหมหรือไม่ต้องละ
ก็ให้เขาเพิ่มน้ำหนักขึ้นไปครับผมต่อน้ำหนักบางทีต้องเคลียร์น้ำหนักใหม่ครับ
อ๋อ อือหือ
แล้วสองไม่ไหวครับผม
เออเออ ร้อยสามสองไม่ไหวแล้วต่อไปก็ต้องร้อยสามสี่ร้อยสามห้าแล้วล่ะ
ครับผม ครับผม
จะเท่าไหร่ก็ว่ากันไป
ครับ
นะครับผม พูดถึงว่าคู่ชกนะฮะในในอนาคตข้างหน้าอยากเจอใคร
เจ้าผมเจอมาหมดทุกคนแล้วตอนนี้ครับนักมวย
ปราบมาหมดแล้ว
ครับผม
ไม่ว่าจะเป็นมวยในสายของวันทรงชัย
ครับ
ปราบมาแล้วนะฮะมวยของสายเกียรติเพชรปราบมาหมดแล้วเช่นกัน
ครับ
ของทางด้านของเพชรยินดีปราบมาหมดแล้ว
ใช่ครับ
ถึงทีต้องโกอินเตอร์แล้วมั้งเนี่ย
ก็คิดไปอย่างนั้นนะครับ ไม่รู้เหมือนกัน แล้วแต่โอกาสครับผม
อืมนะครับถ้าจะโกอินเตอร์คุณแชมป์ถามอีกหนึ่งสำหรับทางยอดของยอดวิชาคิดว่าถึงเวลาที่จะโกอินเตอร์แล้วหรือยัง
ครับแล้วแต่ผู้ใหญ่ครับ
อืม
ให้การสนับสนุน
ทางผู้ใหญ่นี่มันน่าน่าจะโอเคอยู่แล้วล่ะนะฮะแต่ว่าในมุมมองของคนที่ว่าอยู่ใกล้ชิดกับทางด้านของยอดวิชามาคิดว่าโอเคถึงเวลาแล้วยัง
ครับ ถึงเวลาแล้วครับว่าเด็กโตครับ เมืองไทยก็ไม่ค่อยมีคู่ครับ
อืม ก็ต้องไปเจอพวกฝรั่งต่างชาติบ้างแล้วล่ะว่าอย่างนั้น
ลองดูครับ
เออนะครับผมคุณแชมป์นี่พูดถึงว่าการการทำมวยนี่ทำมวยมากี่ปีแล้ว
สิบขึ้นครับทำตั้งแต่ มัธยมครับช่วย
ตั้งแต่มัธยม
ทำอยู่บ้านนอกครับ
อ่าฮะ
ทำ เดินสายไปค่ายนู้นค่ายนี้ต่อศิลาชัยก็เคยพามวยไปซ้อมทีเด็ดเก้าเก้าไป
ฮะ
ก็ ไปหลายที่เหมือนกันครับทำมานานครับ
อืม ใช่
พาเด็กเดินสายต่อย แถวภาคอีสานก็เยอะหลายจังหวัด
อีสานนี่ไปมาแทบทุกจังหวัดแล้วว่างั้น
ครับ
นะครับผมทำมวยในยุคสมัยก่อนกับสมัยนี้ต่างกันเยอะไหมครับ
ก็เยอะครับ
ยังไงบ้าง
สมัยก่อนลำบากหน่อยครับเพราะว่าซ้อมเองซ้อมอยู่บ้านอยู่บ้านนอกจะไปต่อยที่ก็
ฮะ
นั่งรถบางทีก็นอนในขนส่งบ้างไม่มีรถกลับอะไรเงี้ย
อ๋อถึงขนาดนั้นเลยฮะ
ครับ
ก็ต้องนอนที่ขนส่งเนี่ยแหละตื่นเช้ามาถึงจะไปขนส่งการติดตั้งรถกลับ
ครับ
อ่าฮะอ่าฮะ
ลำบาก ทำมวยกรุงเทพก็ดีหน่อยครับมันมี อาศัยค่าย
อืม
อยากไปซ้อมก็ เดินทาง สะดวกเลยครับ
สะดวกขึ้นกว่าเดิมนะครับผมมวยทุกวันนี้เขาบอกว่าจะยังไงก็ตามทีต้องแข็งแรงไว้ก่อนยอดวิชานะฮะ
ครับผม
อย่างนั้นจริงหรือเปล่า
ก็ แล้วแต่เตียนจะมองว่าแข็งแรงไม่แข็งแรงอ่านอนาคตเอาครับ ว่ามาอย่างไงครับผม
นะเขาบอกว่ายังไงก็ตามฝีมือนี่อาจจะดูว่ามาอันดับสอง
ไป ไปก่อนแน่นอนครับยกแรกครับ
นั่นน่ะสิฮะ
ครับผม
แต่ว่าแรงนี่ต้องต้องปึ๊กเลยแล้วกัน
ใช่ครับผม
นะฮะของของของยอดวิชานี่ ก่อนที่จะชกในแต่ละไฟเนี่ยซ้อมประมาณกี่วัน
ผมว่า ไม่เยอะเท่าไหร่ครับถ้า เดือนหนึ่งจะชกก็ สองอาทิตย์เกือบสามอาทิตย์ก็มีวันพักนะครับวันอาทิตย์พักก็ นวดมันมวยผ่อนคลายอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม ก็เฉลี่ยแล้วประมาณสักสามอาทิตย์ได้
ครับผม
นะฮะพอดีไหมหรือว่าหรือว่ายังดูว่าน้อยไปหรือว่ามากไป
พอดีพอดีครับเพราะว่าซ้อมอัดอัดแล้ววันอาทิตย์ก็ นวดน้ำมันมวยผ่อนคลายแล้วก็จันทร์ก็เริ่มใหม่ครับ
อ่าฮะ
แล้วก็เริ่มใหม่อย่างเงี้ยครับ
เออ ฮะฮะ สามอาทิตย์ของยอดวิชาต่อไฟหนึ่งของ
พอครับ
อาทิตย์แรกทำอะไร
ก็วิ่งก่อนแล้วก็ เตะเป้าก็ยังไม่เยอะครับ ยังไม่ค่อยเน้นเท่าไหร่ครับปรับร่างกายก่อนครับ
ฮะ ปรับร่างกายอ๋อฮะปรับร่างกายก่อนนะครับผมแต่หลังจากนั้นเข้าสู่อาทิตย์ที่สองแล้ว
เริ่ม ซ้อม เข้มครับปั้มซ้อมตามโปรแกรมครับ ปั้มตีกระสอบ
อือหือ
ลงนวมอะไรทำให้มันครบตามโปรแกรม
อืม
วางไว้
อาทิตย์ที่สาม
ซ้อมเหมือนอาทิตย์ที่สองครับอาจแล้วก็มีเบาบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับ
อือหืออาทิตย์ที่สามนี่จะถือว่าเป็นเป็นอาทิตย์ที่สำคัญแล้วล่ะเพราะว่า
ใกล้จะลดน้ำหนัก
ลดน้ำหนัก
ครับแล้วก็เบาพอๆกันซ้อมแล้วก็เริ่มคุมน้ำหนักครับ
อือหือนักมวยลดน้ำหนักมากๆเนี่ยมันจะเกิดภาวะหงุดหงิดงุนง่านยอดวิชาเจออย่างนี้บ้างไหม
เกือบทุกไฟครับ
เกือบทุกไฟ
ครับผม
นั่นน่ะสินะฮะบางทีลดไปแล้วอื้อหือปอสุดท้ายหรือว่าอะไรเงี้ยโค้งสุดท้ายแล้วมันจะลงไม่ลงแล้วทำยังไงมันเครียดขนาดไหน
จน จะท้อแบบแบบอยากร้องไห้มากเลยครับเพราะมันไม่ลงครับผม
ถึง ถึงขนาดร้องไห้มีไหม
ตอนเด็กๆร้องประจำแล้วที่ลุมพินี
<laughs>
เจ็ดสองอ่ะประจำเลยครับ
อ่าฮะ
ตอนมาอยู่ใหม่ๆครับผม
เออแล้วทำยังไง
ก็พอโตขึ้นน้ำหนักขึ้นก็ กั้นใจเอาแข็งใจสู้ครับ
เออ
ผ่านไปแล้วก็กินกินเต็มที่ครับตอนเย็นว่ากันใหม่ครับ
เออคุณแชมป์เจอตอนที่ว่ายอดวิชาลดน้ำหนักมากๆแล้วร้องไห้ไหม
คือ
บอกอะไรเขาบ้าง
ครับทนเอาอีกนิดเดียว ทนเอา
ให้ทนเอา
แข็งใจนิดเดียวครับ
อ่าฮะ เออแล้วก็เรากว่าที่ไอ้นิดเดียวที่กว่าจะลงมาได้นี่มันก็มันก็เลือดตาแทบกระเด็นเหมือนกัน
ครับ
นะครับผมเนี่ยก็ถือว่าหนักหนาสาหัสนะครับสำหรับเรื่องราวของการลดน้ำหนักของนักมวยยุคนี้สมัยนี้นะครับพูดถึงเรื่องของสมัยนี้สักนิดหนึ่งเขาบอกว่า วิชามารก็เยอะ นะฮะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการวางยานักมวยนี่ตรงนี้สำคัญมาก
ใช่ครับ
อาหารการกินคุณแชมป์ดูแลนะดูแลยอดวิชาไง
ก็น้ำเวลามาชั่งน้ำหนักก็เอามาจากบ้านครับน้ำเกลือแร่แบรนด์ต้องสบายติดตัวผมไว้ตลอดครับไม่ไม่ไม่วางที่ไหน
อ่าฮะ
เรื่องเรื่องเครื่องบำรุงผมไม่ให้พลาดครับ
อ่าฮะ ก็ก็แสดงว่าระวังตัวในเรื่องนี้มามาเหมือนกันมันคือ
มาโดยตลอดครับ
ประเภทว่าใครญาติสนิทมิตรสหายจะไอ้ดื่มแบนสักนิดนึงหรือว่าดื่มน้ำเกลือแร่สักหน่อยนึง ไม่ไม่มีทางเลย
ไม่ครับก็ ตัวของเราเองต้องดูด้วยครับเพราะว่าถ้ากินไปพลาดขึ้นมาก็ตลอดเลยครับว่าชกไม่ได้แน่นอนเพราะว่าโดนยาแน่นอนครับ
จบเหมือนกันนะ
โดนยาครับผม
เคยเคยเจอประสบการณ์อย่างนี้บ้างไหม
ไม่เคยครับระวังตัวอย่างดีครับ
อ่าฮะก็ระวังตัวเป็น
ระแวงอยู่แล้วครับ ตั้งแต่ใหม่ๆจนจน เริ่มมีชื่อมวยมีชื่อ
อือหือ
ระวังตัวตลอดครับไม่ว่ายอดวิชาหรือว่ามวยทุกคนอื่นครับ
อ่าฮะครับผมรางวัลเกียรติยศของยอดวิชาเนี่ยนะฮะเท่าที่ทราบมาเนี่ยก่อนหน้านี้เคยคว้ารางวัลยอดมวยไทยของสยามกีฬาอวอร์ดมาแล้ว
ครับ ใช่ครับ
นะครับผมแล้วก็หลังจากนั้นนี่เป็นไงบ้าง ได้รางวัลอะไรอีก
มัน ก็ นักมวยไทยยอดเยี่ยมถ้วยพระราชทานนะครับ
อ่าฮะ
ครับผมแล้วก็ แค่นี้
ครับผมรางวัลที่ได้มาแต่ละรางวัลเนี่ยนะฮะมันมันคงจะต้องบ่งบอกถึงว่าต่อไปนี้ยอดวิชาก็จะต้องรักษามาตรฐานของตัวเองดีขึ้นกว่าเดิม
ใช่ครับ เพราะเราต้องรักษามาตรฐานของตัวเองครับ
นะซ้อมนี่ก็ต้องซ้อมเปรี้ยมากขึ้นกว่าเดิม
ก็ ทำมาทุกไฟแต่เทรนมากกว่าเดิมครับผมแบบติวติวแบบ แต่ละไฟว่าช่วยใครต้องทำยังไงครับผม
อือหือ นี่นะมันมันมันจะเป็นภาวะความกดดันหรือเปล่าอันนี้ผมไม่แน่ใจนะคุณแจมคุณมองไงฮะ
ครับ
จะกดดันไหม
ทำหน้าที่ให้ดีที่สุดครับ
อืมนะครับเพราะว่าได้รางวัลมาแล้วนี่
ครับ
นะมันก็ต้องใส่ใจเต็มที่อยู่แล้วนะครับผมในฐานะที่เป็นคนทำมวยคนหนึ่งนะฮะในยุคนี้พศนี้คุณแชมป์อยากจะให้ฝากอะไรถึงบรรดาค่ายมวยต่างๆหรือว่าคนที่ทำมวยอยู่อยากจะให้ข้อคิดอะไรเขาบ้าง
อ๋อก็ ขอให้ตั้งใจทำมวยครับผมทุ่มเทกับการ ซ้อมของนักมวยในค่ายดูแลดีๆ ซื่อสัตย์ต่อวงการมวยครับไม่คิดชั่วต่อวงการมวย เดี๋ยวสักวันผมก็ มีมวยเอก
อือหือมันเหนื่อยไหมว่าบางทีเนี่ยมันเหนื่อยมันท้อ ท้อแต่ก็ต้องสู้นะ คุณแชมป์เคยท้อไหม
เลยครับปัญหามันมีไว้มีตลอดครับผม ผมคนทำมวยต้องเรียนรู้อยู่นิ่งไม่ได้ครับเรียนรู้ไปเรื่อยๆครับผมมีคนเก่งกว่าผมตั้งเยอะตั้งแยะครับแต่เขายังไม่มีโอกาส
อือหือ อืม
เฉยๆครับผม
นะแต่เรามีโอกาสแล้วก็พยายามรักษาตรงนี้ให้ดีที่สุด นะครับผม
วันนี้ก็ เป็นรางวัลของคนทำมวยทุกคนครับไม่ใช่รางวัลผมคนเดียวครับผมคนที่ตั้งใจทุ่มเทให้กับ วงการมวยทุกคนครับ
นะฮะ ก็ สักวันหนึ่งเนี่ยค่ายอื่นมันก็สามารถที่จะก้าวมาถึงจุดนี้ได้เช่นกันครับ
ครับผม
ส่วนของยอดวิชานะครับในตำแหน่งยอดมวยไทยลุมพินีในปีนี้นะครับแน่นอนว่าน่าจะเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับบรรดานักมวยรุ่นน้องๆนะฮะอยากที่จะเอาอย่างรุ่นพี่แล้วล่ะนะครับอยากจะให้ข้อคิดอะไรกับน้องๆบ้าง
ครับผม ครับ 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 ผมก็บอกอยากให้บอกว่า ซ้อมมวยอ่ะมันเหนื่อยอยู่ครับแต่ต้องอดทนเพื่ออนาคตอนาคตของเราครับ เพื่อพ่อแม่ของเราที่จะอยู่สุขสบายดีครับผม
ต้องขยัน
ใช่ครับผม
เหนื่อยหนักขนาดไหนก็ตามที
ต้องอดทนครับผม
นะฮะ
ถ้าท้อแต่อย่าถอยครับผม
อย่าท้ออย่าท้อได้แต่อย่าถอยว่างั้นนะครับผมกับแฟนมวยสักนิดนึงครับเพราะว่าแฟนมวยผมเชื่อเหลือเกินว่าหลายๆท่านเนี่ยนะครับให้กำลังใจยอดวิชานี่เยอะมากเหมือนกันนะครับอยากจะฝากกันถึงแฟนมวยบ้าง
ครับผม ครับ ผมก็ขอบคุณแฟนมวยยอดวิชา และพี่ๆน้องๆทุกคนครับที่คอยให้กำลังใจผมโดยมาตลอด ผมจะทำบนทำหน้าที่บนเวทีให้ดีที่สุดครับผม
นี่ครับที่เป็นคำสัญญาของยอดวิชานะครับว่าจะทำหน้าที่บนเวทีให้ดีที่สุดนะครับแล้วก็แน่นอนว่าในส่วนของคุณแชมป์เช่นกันครับอยากจะฝากอะไรถึงแฟนมวยที่ติดตามผลงานของค่ายทอบุสิทธิ์
ก็ขอขอบคุณแฟนมวยที่ ช่วยเชียร์นักมวย ในสังกัดนะครับ ผมจะทำหน้าที่ให้ดีที่สุดครับผม
ครับผมนะครับนั่นก็เป็นคำสัญญาของทั้งคู่ครับทั้งคุณแชมป์ชอรุ่งโรจน์และทางด้านของยอดวิชาพอบุสิทธิ์นะครับเจ้าของรางวัลนะฮะนี่เป็นเจ้าของรางวัลผู้ฝึกสอนยอดเยี่ยมประจำปีนี้แล้วก็รางวัลนักมวยไทยยอดเยี่ยมประจำปีนี้นะครับก็คือทางยอดวิชานั่นเองครับเวลาของคนเป็นข่าวในวันนี้หมดลงแล้วนะครับท่านผู้ชมครับขอกราบขอบพระคุณครับแฟนรายการทุกท่านที่ติดตามชมรายการตั้งแต่ต้นจนจบนะครับวันนี้ผมเดชาครูรัตนเวชพร้อมด้วยทางด้านของคุณแชมป์ชอรุ่งโรจน์และทางด้านของยอดวิชาพอบุสิทธิ์ครับกราบลาท่านผู้ชมไปก่อนครับพบกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีครับ
ครับผม สวัสดีครับ